แหล่งเรียนรู้ในการบูรณาการกับการจัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนบึงศรีราชาพิทยาคม โดยทางโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเล มหาวิทยาลัยบูรพา โดยบูรณาการตัวชี้วัดตามหลักสูตรสถานศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และเป็นการบูรณาการการจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นได้อย่างแท้จริง โดยมีการบูรณาการกิจกรรมการจัดการเรียนรู้และตัวชี้วัดดังนี้ 1. วิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล นักเรียนได้จับสัตว์ตัวอย่างบางชนิด และเรียนรู้จากการตั้งคำถามของตนเองกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในอควาเรียมบางแสน นักเรียนได้ลงมือใช้เครื่องมือในการทำบีชโปรไฟล์หรือสัณฐานวิทยาของหาดหินและหาดทราย ซึ่งนักเรียนได้ทำการเก็บตัวอย่างของสัตว์ที่ได้ทำบีชโปรไฟล์และจดบันทึกลงมาในสมุดของตนเอง เก็บตัวอย่างมาที่ศูนย์ปฏิบัติการ พร้อมทั้งเรียนรู้การใช้ควอดแดด การหาความหนาแน่นของสิ่งมีชีวิต และทำการคัดแยกความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตที่ได้เก็บตัวอย่างมาณหาดหินและหาดทราย 2. วิชาวิทยาการการคำนวณ นักเรียนเก็บกลุ่มตัวอย่างและวิเคราะห์สิ่งมีชีวิตแล้ว นักเรียนใช้โปรแกรม Excel ในการวิเคราะห์หาความหนาแน่นของสิ่งมีชีวิต พร้อมทั้งนักเรียนเองยังใช้เทคโนโลยีในการตรวจดูสิ่งมีชีวิตว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร โดยใช้กล้องจุลทรรศน์ 3. วิชาเคมี นักเรียนนำเสนอแผนการทดลอง ทดลอง และเขียนรายงานการทดลอง เมื่อนักเรียนเก็บตัวอย่างสิ่งมีชีวิตจากท้องทะเลมาเรียบร้อยแล้ว นักเรียนทำการวิเคราะห์และพยายามนำเสนอการเขียนรายงานเกี่ยวกับการทดลองให้กับผู้เชี่ยวชาญทราบ และรับ feedback ในการพัฒนาการเขียนรายงานการทดลอง 4. วิชาทัศนศิลป์ นักเรียนออกแบบงานทัศนศิลป์ให้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่ นักเรียนใช้ความรู้ในองค์ประกอบศิลป์ในการออกแบบการนำเสนอผ่าน PowerPoint และการนำเสนอผ่านโปสเตอร์เชิงวิชาการ และทางโรงเรียนเชื่อมั่นในทฤษฎีของการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก โดยให้นักเรียนได้เป็นผู้ที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ได้จากการศึกษานั้นมาเอง โดยผ่านการออกบูธในงาน Open House ของโรงเรียนบึงศรีราชาพิทยาคม และนี่คือสิ่งที่โรงเรียนบึงศรีราชาพิทยาคมนำมาเป็นแหล่งเรียนรู้ พร้อมทั้งบูรณาการกับการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดในรายวิชาของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ขอบคุณครับ